พระไตรปิฎกเล่มที่เก้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่หนึ่งบรรยายโดยเพ็ญศรีอินทรทัต ว่าด้วยการบัญญัติอัตตาและโลกเพราะผัสสะเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลาย บรรดาสมณพราหมณ์เหล่านั้น พวกที่มีวาทะว่าเที่ยงบัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยง ด้วยมูลเหตุสี่อย่าง ข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่มีวาทะว่าบางอย่างเที่ยง บางอย่างไม่เที่ยง บัญญัติอัตตาและโลกว่าบางอย่างเที่ยง บางอย่างไม่เที่ยง ด้วยมูลเหตุสี่อย่างข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่มีวาทะว่าโลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด บัญญัติว่าโลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุดด้วยมูลเหตุสี่อย่าง ข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่มีวาทะหลบเลี่ยงไม่แน่นอนพอถูกถามปัญหาในประเด็นนั้นๆย่อมกล่าวหลบเลี่ยงไม่แน่นอน ด้วยมูลเหตุสี่อย่าง ข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่มีวาทะว่าอัตตาและโลกเกิดขึ้นเองไม่มีเหตุปัจจัย บัญญัติอัตตาและโลกว่าเกิดขึ้นเองไม่มีเหตุปัจจัย ด้วยมูลเหตุสองอย่าง ข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่กำหนดขันธ์ส่วนอดีต เห็นคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีต ปรารภขันธ์ส่วนอดีต ประกาศวาทะแสดงทิฏฐิต่างๆด้วยมูลเหตุสิบแปดอย่าง ข้อนั้นก็เพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่มีวาทะว่า อัตตาหลังจากตายแล้วมีสัญญา บัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่ามีสัญญา ด้วยมูลเหตุสิบหกอย่างข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่มีวาทะว่า อัตตาหลังจากตายแล้วไม่มีสัญญา บัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่าไม่มีสัญญา ด้วยมูลเหตุแปดอย่าง ข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่มีวาทะว่าอัตตาหลังจากตายแล้วมีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ บัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่ามีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ด้วยมูลเหตุแปดอย่างข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่มีวาทะว่าหลังจากตายแล้วอัตตาขาดสูญบัญญัติความขาดสูญความพินาศ และความไม่เกิดอีกของสัตว์ด้วยมูลเหตุเจ็ดอย่าง ข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่มีวาทะว่ามีสภาพบางอย่างเป็นนิพพานในปัจจุบัน บัญญัตินิพพานในปัจจุบันว่าเป็นบรมธรรมของสัตว์ ด้วยมูลเหตุห้าอย่าง ข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ พวกที่กำหนดขันธ์ส่วนอนาคต เห็นคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคต ปรารภขันธ์ส่วนอนาคต ประกาศวาทะแสดงทิฏฐิต่างๆด้วยมูลเหตุสี่สิบสี่อย่าง ข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกที่กำหนดขันธ์ส่วนอดีต พวกที่กำหนดขันธ์ส่วนอนาคต และพวกที่กำหนดขันธ์ทั้งส่วนอดีตและอนาคต ล้วนมีความเห็นคล้อยตามขันธ์ทั้งส่วนอดีตและอนาคต ปรารภขันธ์ทั้งส่วนอดีตและอนาคต ประกาศวาทะแสดงทิฏฐิต่างๆด้วยมูลเหตุหกสิบหกอย่าง ข้อนั้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ